อันนี้จะตามหาใครนะครับ
พ่อค่ะ พ่อ เอ่อ พ่อกับแม่ได้แยกทางกัน
ตั้งแต่ตอนที่เรา
น่า เพนน่าจะ อ่า อนุบาลหนึ่งได้มั้ง
อนุบาลหนึ่งประมาณหก หกขวบ ห้าขวบ หกขวบ
ประมาณนั้นมั้ง แล้วก็ แต่ความเป็นเด็กเนาะ มันก็ไม่รู้หรอกว่าเขาขัดแย้งอะไรกัน
อืม
แม่ให้ไปก็ไป ก็นั่งรถไปกับเขา
พี่วันเพ็ญจำได้นะครับว่าวัยเด็กเคยอยู่กันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกที่บ้านเกิดของพ่ออำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี นั่นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่อบอุ่นหัวใจที่สุดในความทรงจำของชีวิต แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อผู้ใหญ่ไม่เข้าใจกัน ภาพความขัดแย้งเข้ามาแทนที่ความอบอุ่นจนกลายเป็นภาพที่ชัดเจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ
จำภาพ ภาพที่จำได้คือ นั่ง จำได้ว่าแม่เรียกขึ้นรถ แล้วก็ออกมาเลย
เหรอ
ใช่จำได้แค่นั้นจริง
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ๆ เล่น น่าจะเล่นอยู่
ที่บ้านน่ะเหรอครับ
ใช่ ใส่ชุดนักเรียน แล้วก็เล่นอยู่ ยังไม่ได้ถอดชุดนักเรียนเลย
กลับมาจากโรงเรียน
ใช่ ถ้าจำได้นะ
อืม
จำได้แค่นี้เลย
อืม ๆ ๆ แล้วยังไง แล้วแม่ แม่เรียกว่ายังไง
บอก เพนขึ้นรถ แล้วก็จับแขน แล้วก็ขึ้นไปเลย
เหรอ
ใช่
อารมณ์ของแม่ตอนนั้นเป็นยังไงครับ
อารมณ์น่า เหมือนคน ก็คนทะเลาะกันน่ะค่ะ คนทะเลาะกันแหละ
อืม
แต่เราความเป็นเด็กเราก็ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกัน จังหวะแม่เรียกก็ไป
เหรอ
ความที่ไม่ร้องไม่อะไร ด้วย
คุณพ่ออยู่ตรงไหน ณ เหตุการณ์ตอนนั้น
พ่อก็ยืนอยู่ท้ายรถนั่นแหละค่ะ
เหรอ
เรียกเราให้เราลง แล้วเราก็มอง มองด้วยความงง งงว่าพ่อจะเรียกทำไม
เออ ๆ ๆ ๆ
เพราะเราไม่รู้ว่าเขามีอะไรกัน <chuckles>
อ๋อ แม่ดึงเราขึ้นรถ
ใช่
แต่พ่อยืนอยู่ท้ายรถ และเรียกเพนลงมาแต่แม่บอกเพนขึ้นไป
ใช่ ใช่ ใช่
วันนั้นเราก็คือมองสายตาพ่อจนสุดทางเลย หรือว่ายังไง หรือก็ออกมาก็ออกจาก
ไม่ ภาพนั้นจำไม่ได้
อ๋อ เหรอครับ
จำได้แค่ช่วงที่แม่ขึ้นรถ พ่อเรียก แล้วก็นั่งรถไปเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ได้คุยกับแม่ นึกถึงแล้วก็คุยกับแม่ว่า ทำไมถึงได้เลิกกับเขา แล้วทำไมต้องพาเรามา อะไรอย่างงี้ เขาก็บอกด้วยพ่อมีแฟนใหม่ มีผู้หญิงใหม่จับได้ อะไรประมาณนั้นน่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ด้วยสุราด้วย พ่อหนักมาก
อืม
ก็เลยแม่ก็ไม่ไหว ก็เลยไม่อยากอยู่ ก็ออกตีห่างออกมา พาเรามาด้วย
แล้วเราฟังเรื่องนี้แล้วเราเป็นไง?
ไม่เคย คิดก็คิดอยากจะตามหาเขามาอยู่เรื่อย
เหรอ
ใช่ แต่เราไม่มีช่องทาง ไม่รู้จัก
ทำไมถึงอยากตามหาเขาล่ะ เรื่องราวของ ของคุณพ่อก็ในมุมของเราถ้าเราเป็นผู้หญิง รู้สึกยังไงกับหัวอกผู้หญิงที่โดนผู้ชายทิ้งไปมีคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยกับ ผู้ชายคนนั้นคือพ่อของเรา เราไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธ ไม่ ไม่โกรธเลย เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นพ่อเรา
อืม
แล้วก็อยาก ยังอยากเจอเขาอยู่ ใช่ ยังอยากเจอเขาอยู่ ไม่คิดว่าจะต้องรังเกียจเขาเขาทำกับแม่แบบนี้
อืม
ก็ไม่จำเป็นว่าที่เราจะต้องรังเกียจเขา เพราะว่า
อืม
เขาเป็นคนให้กำเนิดเรามา
ข้อมูลคุณพ่อมีอะไรบ้าง
ข้อมูลของพ่อ
คุณพ่อชื่อเล่นชื่ออะไรจำได้ไหมครับ
ชูชาติ พุทธชัย
อันนี้คือชื่อจริง
ชื่อจริงของพ่อเลย
ชูชาติพุทธชัย
ชื่อเล่นชื่อชาติ
มีเบาะแสในใบเกิดไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหมครับ
อืม
ใบเกิดมีชื่อนามสกุลที่อยู่มีไหม
มีครบเลย มีครบเลยค่ะ
เหรอครับ โอ้ไม่น่ายากนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ใช่ ใบเกิดมันเก็บจนเก่ามากเลย
เหรอครับอืม
ใช่
กว่า ยี่สิบหก ปีที่พลัดพรากสู่ภารกิจแห่งความหวังของสะใภ้สวนปาล์มคนนี้ เมื่อเธอมีโอกาสมานั่งเปิดใจเล่าเรื่องนี้ให้อีเต้ยอีจันฟัง หัวใจที่มุ่งมั่นในการตามหาความหมายของคำว่าครอบครัว ซึ่งมีเบาะแสนำทางก็คือข้อมูลที่ระบุชัดเจนในใบเกิด แต่เอกสารเพียงแผ่นเดียวจะพาเธอกลับไปหาคนที่เธอเรียกว่าพ่อได้อีกครั้งหรือไม่ ต้องรอติดตามนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจ ลวงน ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้